สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ภารกิจของช่องพลายหม่ำของเราก็เดินทางมาไลฟ์สดช่วยเหลือน้องใบบัวนะครับอยู่ที่สวนปางช้างแห่งหนึ่งในเขตพัทยาของเราเนี่ยนะครับแวะมาดูแล้วก็มาช่วยเหลือน้องใบบัวซึ่งเป็นภารกิจของเราครับซึ่งถูกทางเจ้าของช้างแจ้งความจำนงไปว่าได้รับความเดือดร้อนอยากให้ช่องพลายหม่ำมาช่วยไลฟ์สดให้หน่อยวันนี้ผมก็เดินมีภารกิจมาช่วยไลฟ์สดให้น้องครับโดยที่เราไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นครับเรามาฟรีครับมางานบุญครับนี่ครับอย่างที่ผมได้เห็นนะครับสายบุญของเราครับ
จ้าสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
สวัสดีคือ คุณยายลีนะครับคุณยายลีเป็นเจ้าของ
จ้า น้องใบใบเตยใบบัว
น้องใบ ใบเตยแฟมิลี่หรือใบบัวนะครับเป็นน้องใบบัวแล้วทีนี้แก
จ้า
ยื่นความจำนงมาหาช่องเราว่าให้มาช่วยเหลือหน่อยเนาะ
ช่วยเหลือเด้อช่วยเหลือฉันเขานายหลวงเขาให้รื้อที่ออกให้ย้ายที่
เออก็เลย ยายที่ก็เลย
ก็เลย
ก็เลยคิดว่าอ่า
ขอไม่มีบ่งไหนที่ไปก็เลยขอร้องไอ้พายหม่ำนี่มาช่วยเหลือเด้อฉันว่าอย่างนี้ดอกพ่อได้มีขอกมีโรงได้อยู่นะ
ครับ ครับอันนี้
เจ้านายก็เลยให้อยู่หาบ่งอยู่ไม่ได้ก็เลยนายก็ว่าสงสารหรือว่าใจด
เออ เออ นายก็ใจดีเนาะที่ให้อียู่
แกให้อยู่พี่จะไปไหนพี่ไปอยู่โน่นเลยที่หลวงเขาก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะก็เรื่องจริงแล้วเนาะ
ครับทีนี้ก็เลย
ก็เลยว่า
ผมจะมีการมาไลฟ์ให้เนาะคุณยายทั้งหมดมีกี่ตัวทั้งหมดนี่มาไลฟ์วันนี้ช่วยกี่ตัว
จ้าก็เลยช่วย ที่ที่เชือก
ปีเชือกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเชือกนะครับสิบเชือก
นั่นแหละนับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเชือก
ที่ทั้งหมดทั้งหมดกี่ตัว
วันนี้สิบเอ็ดเชือกครับมาไลฟ์เพื่อมีรายได้
สองตัวก็ให้ของนั่นเองดอกหญ้าน้ำนานางนับดอกหญ้าน้ำ
ช่วยเหลือคุณยายลีครับเป็นภารกิจของเราอีกภารกิจหนึ่งซึ่งใบ
สามกับตัวเล็ก
ใบบัวนี่ตั้งแต่ตั้งแต่คลอดเลยเนาะที่เรามาช่วยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตั้งแต่อยู่นงนุช
จ้าก็ ตั้งแต่อยู่น้องหนุดก็ช่วยฉันอยู่น้องหนุดก็ช่วยสับปะรดฉัน
เออ
ช่วยปลากระป๋องมาม่าได้มาแจกหมูฉันสวนฉันได้กินทุกเชือกอยู่จ้า
ครับทีนี้ก็
ที่นี่ก็เลยย่ำไปเอาสับปะรดก็ว่ายายลี่ไม่มีสับปะรดมามาเอาน้ำผมฉันก็ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ซื้อเพื่อนให้ฉันเฉยๆฉันก็เลยไปเอาน้ำเพื่อนตลอดเพื่อนช่วยเหลือตลอดนะจ้าบันนี้เลยว่าเดลี่เอาช้างมาไปมาอยู่กันก็เลยฉันก็เอามาบันนี้ก็ช้างโคตรเจ็บท้องฉันก็ไปบอกช่วยเหลือมาช่วยฉันเด้อช้างออกลูกมันมีลูกกับข้าวเนาะก็
อืม
แกก็มาช่วยมาว่าที่ยายลียังไม่ออกหรอวะแกก็กลับอีกกลับยังไม่ถึงฉันก็ออกแล้วท่าน บอกให้โทรไปอีกเขาก็มาช่วยฉันกินนมกินอะไรเรียบร้อยอย่างไรกลับไปคืนจ้ะ
วันนั้นก็ทุลักทุเลครับฝนตกด้วยวันนั้น
ช่วยฉันตลอด ทุรักทุเรฝนมันตกนะ
ก็เลยได้มาช่วยแกจนประสบความสำเร็จแล้วก็พอดีอ่ามาเจอวิกฤตนี้อีก
แกก็เอาไอ้ นี่แหละมาเลยเขาบอกมาให้อยู่ที่หลวง
ใบบัวเนี่ยมาเจอวิกฤตที่ ก็เลยไม่มีที่อยู่เลยเลยมาทำภารกิจช่วยเหลือคุณยายแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูใบบัวอยู่นู่นเนาะมาเดี๋ยวพาไปดู
ก็เลยว่าโอ้ จ้ะ ช่วยเหลือเด้อฉันเลยบอก
ค่ะวันนี้เรามีภารกิจมาช่วยเหลือครอบครัวน้องใบบัวนะคะ ตามมาดูด้วยกันเลยค่ะ เรามีกล้วยมาด้วยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเปิดการไลฟ์สดนะคะ เนี่ยครอบครัวควานช้างนะคะ ครอบครัวช้างนะคะ มีช้างเยอะนะคะอยู่นี่ก็สิบกว่าเชือกนะคะ
จ้า มาป้ากระป๋อง
วันนี้ นี่ใบบัวของเราอยู่นี่นะคะ นี่น้องใบบัวอยู่ตรงนี้นะคะ
ดังๆ
นี่คือน้องใบบัวครับที่เราจะมาช่วยเหลือในการไลฟ์สดช่วยเหลือน้องครับตอนนี้เราเรากำลัง
เอิร์ธมาเร็ว
ใหม่ไปก่อน
จะจัดพื้นที่เตรียมพื้นที่วันนี้มีกล้วยอยู่ร้อยกว่าเครือแล้วก็ผมก็มีภารกิจที่จะช่วยเหลือน้องใบบัวเพื่อที่จะมีที่พักเป็นเพลิงพักครับเป็นเพลิงพักซึ่งเป็นอ่าพูดง่ายๆเราทำพอได้ได้อยู่เนาะคุณยาย
เออได้
พอแต่กันแดดกันฝนสงสารน้องเนาะ
กันแต่กันฝนก็ดีแล้วนะขอให้ได้อยู่ช่างใหญ่
ใช่ครับ มานี่มาดูนี่พอยายยายก็ไม่มีบ้านจะอยู่ด้วยพอได้มี
เออน้องเอิร์ธ
จริงๆนั่นแหละจ้ะพ่อได้มีกระต๊อบอยู่นะ
กระต๊อบด้วยเนาะ เดี๋ยวกระต๊อบให้ยายด้วย
ฉันว่าขอให้ได้อยู่ฝน
ยายกับตาคุณตามานี่ อันนี้เป็น
ตากับยาย
เออนี่คุณตากับคุณยาย
สวัสดีเพิ่นจ้าสวัสดีขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดี
อันครับอันนี้ก็เป็นคุณตากับคุณยายครับคุณตาคุณยายนี่ก็คือแกได้รับผลกระทบคือว่าแกไม่มีโรงให้ช้างเล็กอยู่เนี่ยนี่ไอตัวอื่นอยู่ได้อยู่ยังไงก็อยู่ได้แต่
มีโรงทาง จ้ะขอให้ตรงนี้ตัวนี้น่ะ
ตัวเล็กๆเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยคลอดใหม่
อย่าให้มันออกคอเก่านะอะไรอะไรก็เอาไป
พอ เราจะทำคอกให้อยู่แล้วก็มีเพิงพักด้วยแล้วก็พอไปต่อไฟต่อน้ำให้น้องอะไรอยู่ด้วยเนาะ
นั่นแหละ
นี่ก็เลยอยากจะมาช่วย
จังหวะก็เลย ขอร้องให้มาช่วยเด้
ผ่านช่องพลายหม่ำของเราเพราะว่าช่องพลายหม่ำของเราได้รับโอกาสจากแม่
อ
เอฟ ซี หลายท่านเคยให้โอกาสเราและวันนี้เราก็เอา
มาแล้วสวัสดีจ้าลูกขอบคุณเลยขอบคุณ
เอาโอกาส
เอฟซีแล้วลูกเร็ว
มาให้คุณยายกับคุณตาเดี๋ยววันนี้เราจะมีการไลฟ์สดกันนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มาช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะมีการไลฟ์สดนะครับขอบคุณครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่การติดตามรับชมช่องของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยภารกิจที่สำคัญของเราวันนี้คือมาช่วยเหลือน้อง
โอ
ก็พูด้ง่ายๆคือเป็นการอ่า
<laughs> ตกใจวิ่งหนีแล้ว
คือเป็นการช่วยเหลือในการสายบุญครับอย่างที่เราได้ทำเสื้อขึ้นมาคือสายบุญของเราครับมาช่วยจริงเราไม่ได้รับคะแนนแต่อย่างใดครับเราทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณยายลีคำอาจหมดเลยเพราะว่าเรามาทำบุญกันวันนี้
ช่วยจริงๆ ไงก็ขอให้มีจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเด้อขอบคุณเด้อช่วยเหลือมาตลอดจ้าไปหม่ำก็ขอให้โชคดีเด้อจ้า
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ ครับขอบคุณครับคุณยายอ่ะเดี๋ยวจะมีการ ไลฟ์สดแล้ว ความเดือดร้อนในการ ตกงานครับจากโควิด สิบเก้า นะครับพี่น้องควานช้างก็มายืนรอกันเต็มเลยวันนี้พี่น้องเพื่อรอความช่วยเหลือตรงนี้ครับทีมงานช่องของเราพลายหม่ำชาแนลก็ได้มีโอกาสจากแม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านเคยมอบโอกาสให้เราวันนี้เราก็มามอบโอกาสให้กับพี่น้องชาวช้างที่ตกงานต่อตรงนี้ครับพอได้มีอาหารการกินให้ช้างได้ทานอุดมสมบูรณ์แล้วก็เพื่อร่วมด้วยช่วยกันทำบุญไปด้วยกันครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดเรามอบให้คุณยายลีคำอาจหมดเลยครับเพราะว่าเรามีการมาช่วยเหลือขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ให้การติดตามรับชมช่องของเราครับ